สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
นอนลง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 
นอนแล้วครับนอนแล้วครับ
เจ็บบนสูงเจ็บบนสูง
เจ็บบนสูงบนสูง เจ็บบนสูง จำไว้ลูกจำไว้เจ็บบนสูงครับเจ็บบนสูง สวัสดีค่ะสวัสดี แม่แม่ FC แฟนคลับ FC ทุกท่านค่ะ มาเบิ่งมิ่งเด้อผล เอาออกได้บ่ เอาออกได้บ่ออกทำไม เอาออกเอาออก10 ล้อ10 ล้อ ก่อนจะนอนก็เต็มรถ ตื่นเช้ามาเต็มรถ <laughs> สายๆมาก็เต็มรถ กินเก่งกินจุ มิ่งอยากกินบอมาทำแม่เร็วๆนี่เพียบเลยเนี่ยนะเห็นบอนี่บอเห็นบอมามามา เร็ว ปลดออกปลดออกปลดออกได้บ่ ปลดออกจากของได้บ่ เอาบอกอีพ่อปลดให้ก่อน ปลดให้ผมแน่ครับ หักจ่อย หักข่อยลอยออกจ่อย ขาดหักจ้อย เขาเฮ็ดงานอยู่หม่องใดนี่เขามาเฮ็ดอยู่ที่นี่จะให้เขาออกใส่ให้ พวกสร้าง เอาเหล็ก สีใหญ่ๆแต้มใส่ หิวบ่ครับหิวบ่ หิวบ่ครับหิวบ่ หิวบ่ อ๋อ เดี๋ยวว่าให้คุณตาโจมให้ลูก สุดยอดสุดยอด ทำงานทำงาน เทศบาล หนุ่มเทศบาล ตำบลกระโพ <laughs> เอามิ่งเอามิ่งเอามิ่ง พ่อใหญ่เร็วๆมาเอานี่ให้มิ่งก่อนนี่ พุ่นตะกร้าพุ่น พุ่นตะกร้า ไปเอามา ใจเย็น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  เอา
เดี๋ยวสับกัน
เอา สวัสดีครับโอ้โห สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
นอนลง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  นอนลง
นอนแล้วครับนอนแล้วครับ จำลูกจำต้องฝึกไว้ทุกวันทุกวันเนาะค่ะ เอาไปยกไปเลย ฝึกครับฝึก
เก็บบนสูงเก็บบนสูง
เจ็บบนสูงบนสูง เจ็บบนสูง จำไว้ลูกจำไว้
เก็บมาเก็บบนสูง
เจ็บบนสูงครับเจ็บบนสูง จำจำลูกจำ จำจำเก่ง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  คุณตาพริกให้รางวัลให้รางวัลตัวเก่งนะคะ เต็มตะกร้าเลยเอาให้แม่ด้วยเอาให้แม่ด้วย แม่ก็ได้รางวัลแม่เก่งแม่ดีเด่นคือกันค่ะ ทุกวัน มันละหลายรอบ เอาสวยก่อนสวยสวยสวย <laughs> แม่หูเฮ็ดอยู่แล้วแม่ ดูแม่ดูลูกนะคะ มีแต่ตัวเก่งๆเลยหุ่นหุ่น ทางนี้กะเก่ง ทางนั่นกะเก่งนะนั่นนะ เก่งครับเก่งมีแต่โตเก่งเก่ง กินไป กินไปอร่อยไปตามไปติดติด แซ่บบ่ แซ่บหลาย ไอ้หนุ่มเทศบาล ทำทุกวัน วันละหลายรอบ
พี่เป็นหนุ่มเทศบาล
<laughs> โอ้ เหยียบกล้วยเหยียบกล้วย หนุ่มเทศบาลบ่ ตำบลหยัง <laughs> ตำบลมิ่ง อย่ากินเหียหลายแม่เนาะ เทศบาลเพิ่นเมื่อย เทศบาลเมื่อยเทศบาลเมื่อยอย่ากินเหียหลายเด้อ กินให้หมดแน่ คือจังกินสาลงสาลงแท้ สาละวันเตี่ยลง <laughs> อาสาละวันสาลงสาลงสาลงสาละวัน ตาพริกมีหน้าที่ทำความสะอาดทุกอย่างเลยนะคะตัดหญ้าตัดไม้ ทำความสะอาดเอาหญ้าให้สร้างเรียบร้อย แม่ซีก็ได้ช่วยเป็นบางครั้งบางครานะคะบางคราวก็ ทำธุรกิจอย่างอื่นก็ไม่ได้ช่วยกัน ขึ้นกับบ่ฮู้ว่าฝนตกตอนใด นอนหัวเมียขึ้น โอ้เป็นสีหนาวหนาว
คนมันเด้ค่อยเลี้ยงช้างได้
เออ
แต่คนขี้คร้านเลี้ยงช้างบ่ได้เลย มันบ่แม่นเลี้ยงแบบโบราณแล้ว เลี้ยง
แม่นบ่แม่นบ่
คือมันบ่แม่นเลี้ยงแบบโบราณ
เออแม่นบ่
เลี้ยงแบบโบราณผู้ใดก็เลี้ยงได้
เออแม่นแล้วเจ้าบ่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้เนาะ
เลี้ยงแบบโบราณนี่คือ ขี่กองเรื่อยๆอยู่นี่ เขาก็ย้ายไปหันได้เขาบ่ได้
แม่นเจ้าบ่ได้
มาเลี้ยง มาถูมาไถ
อยู่ตรงนี้
คันเขาไปอยู่เลี้ยงแบบสมัยใหม่นี่คือจังซี่ล่ะนี่ต้องทำความสะอาด
อืม อืม ให้อยู่นำฮ่ม อยู่นำเรือนหลังบักใหญ่บ่ถูกฝน สมัยโบราณก็มี
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง รอบๆข้างมีขี้บ่ ขอโทษเด้อครับเด้อมีขี้ช้างบ่ลุกขึ้น้
โอ ยเนาะ
เจ้าย่างอ้อมเบิ่งมีบ่บ่มีอ้อมตั้งอ้อมคอกเบิ่ง นี่ บ่เห็นคือเขา บ่มีขี้ครับ บ่มีขี้ครับสังเกตครับ
มีแต่ต้นไม้
มีแต่ต้นหญ้าต้นนี้บ่มีขี้
โอ้ยห้อยแม่หางดีเพิ่นนอน
นี่ รอบๆข้างบ่มี
พอแล้ว
คือ หมดสวนนี่มีบ่เดียวพุ่น
โอ้ย ก็ขอขอบคุณแม่
เพราะว่าเอาไปพุ่น
FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ
นี่คือเลี้ยงช้างสมัยใหม่
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ